สวัสดีครับ พบกับ Sport Bar Update ครับ และวันนี้จะเป็นเรื่องราวเรื่องเล่าของทีมปืนใหญ่อาร์เซนอลครับ เรื่องราวของกัปตันทีมชาวไวกิ้งครับพ่อหนุ่มรูปหล่อมาร์ตินโอเดการ์ดเข้ามาแล้วครับ อย่าลืมครับกติกาของเรากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานของเรากันนิดนึง มาเริ่มต้นกันเลยครับ เคยมีคำพูดหนึ่งครับที่เขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่ใครสักคนหายไปครับ เมื่อนั้นเราจึงจะรู้ว่าคุณค่าของคนคนนั้น นั้นมีความหมายแค่ไหนครับ นั่นคือเรื่องราวของมาร์ตินโอเดการ์ดในวันนี้ครับกองกลางกัปตันทีมปืนใหญ่ จอมทัพของยอดทีมจากลอนดอนเหนืออย่างอาร์เซนอลครับเจ็บจากทีมชาติจนต้องหายจากทีมไปหลายต่อหลายเกมครับ ช่วงแรกนั้นยังอาจส่งผลไม่ชัดเจนครับจนกระทั่งทีมเริ่มหาความชัยชนะยากขึ้นเกมรุกฝืดเคือง เราจึงเริ่มเห็นว่าการขาดมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยเป็นเรื่องที่ย่ำแย่สำหรับทีมอาร์เซนอลจริงๆครับ จนกระทั่งพอเขากลับมาครับเกมรุกก็เริ่มมีมิติที่แตกต่าง มันมีนักเตะกองหลังของอาร์เซนอลอยู่คนหนึ่งครับอดีตตำนานนะมาร์ตินคีโอนเขาบอกว่ามาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ย ไม่ได้สำคัญแค่กับอาร์เซนอลครับน่าจะเป็นนักเตะที่สำคัญที่สุดในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนี่เลยด้วยซ้ำเขาเชื่อว่าอาร์เซนอลเนี่ยมีนักเตะที่สำคัญที่สุดครับของพรีเมียร์ลีกในรูปแบบของมาร์ตินโอเดการ์ดโดยอาร์เซนอลครับเริ่มต้นได้อย่างแข็งแกร่งจากการเอาชนะ 6 เกมจาก 12 นัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกครับส่วนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 5 เกมแรกนั้นเอาชนะไปได้ 3 เกมฤดูกาลนี้อาร์เซนอลเคยมีช่วงเวลาที่ฟอร์มตกครับในเกมที่เจอกับนิวคาสเซิลนะพ่ายแพ้นิวคาสเซิล รวมไปถึงการเจอกับบอร์นมัธวันนั้นก็แพ้เช่นกันนะเจอบอร์นมัธเนี่ยโดนใบแดงของวิลเลียมซาลิบาด้วยครับเขาบอกว่าเพราะว่า 2 เกมเนี่ยไม่มีมาร์ตินโอเดการ์ดกัปตันทีมที่ได้รับอาการบาดเจ็บข้อเท้านะกับเรื่องเดิมๆที่แฟนบอลเบื่อเหลือเกินครับนั่นคือฟีฟ่าเดย์นะตอนไปเล่นให้กับทีมชาตินอร์เวย์ก็พลาดการลงเล่นหลายเกมสำคัญครับรวมถึงเกมที่เสมอกับลิเวอร์พูลนะเมื่อปลายเดือนตุลาด้วยโอเดการ์ดต้องพักรักษาตัวอยู่ในช่วงต้นฤดูกาลเป็นเวลานานครับระหว่างนั้นครับความหวังในการลุ้นแชมป์ของอาร์เซนอลเนี่ยต้องใช้คำว่าเกือบจะล้มเหลวไปเลยด้วยซ้ำหลายคนอาจจะแทบจะยกธงขาวครับในช่วงเวลาที่ตัวของมาร์ตินไม่อยู่ทีมอาร์เซนอลนั้นสามารถเอาชนะได้แค่ 3 เกมจาก 7 เกมที่โอเดการ์ดไม่ได้ลงสนามมาร์ตินคีโอเนี่ยชื่นชมโอเดการ์ดในส่วนที่ว่า หลังจากที่ก็หายไปนานครับแน่นอนมันเกิดผลกระทบกับทีมอาร์เซนอลครับทีมรุกมันสะดุดติดขัดไปหมดนะแต่พอเขากลับมาแล้วเนี่ยมันทำให้ทีมเล่นได้ดีขึ้นเขาก็เลยบอกว่าเนี่ยนาทีเนี่ยในพรีเมียร์ลีกเนี่ยขาดใครก็ได้ครับแต่อาร์เซนอลเนี่ยขาดมาร์ตินโอเดการ์ดไม่ได้มาร์ตินโอเดการ์ดสร้างสรรค์โอกาสครั้งสำคัญไปแล้ว102 ครั้ง มากที่สุดในพรีเมียร์ลีกครับนี่คือ Big Change นะนี่คือการถวายพานทองให้กับเพื่อนแล้วก็มี 41 ครั้งครับที่เขาสามารถแย่งบอลกลับมาได้ในพื้นที่ในแดนหน้าในแดน 3 อย่างที่เขาพูดกันครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะที่เล่นเกมรุกหรือเป็นจังหวะที่เล่นเกมรับเขาบอกว่าคิดไม่ออกเลยครับว่าจะมีใครในพรีเมียร์ลีกที่สำคัญไปมากกว่านี้เพราะว่าหลังจากที่บาดเจ็บไปถึง 6 สัปดาห์ครับตัวของโอเดการ์ดเนี่ยกลับมาทำผลงานได้ทันทีมันแสดงว่าอะไรครับไม่ใช่แค่เพียงการขาดหายไปแล้วส่งผลแต่อย่างใดเขามองว่ามุมมองของโอเดการ์ด ต่อการที่ต่อสู้ครับการฝึกซ้อมการเรียกความฟิตตรงเนี้ยที่คีโอนั้นให้เครดิตมันไม่ใช่แค่เจ็บไปแล้วก็รอเวลากลับมาครับระหว่างทางโอเดการ์ดมีการฝึกซ้อมมีการ training มีการต่อสู้เพื่อเตรียมพร้อมที่จะกลับมาเล่นให้กับทีมอาร์เซนอลเกมรุกของอาร์เซนอลครับจากที่เคยคาดเดาได้พอมีมาร์ตินโอเดการ์ดลงมาก็เปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นทีมปืนใหญ่ที่มีเขาลงสนามมันมีมิติที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงโดยโอเดการ์ดครับฤดูกาลนี้ลงเล่นให้กับอาร์เซนอลไปแล้ว8นัดนะทำไป3แอสซิสต์ก็เกิดในเกมเชลซีฟอเรสต์แล้วก็สปอร์ติ้งลิสบอน ก็ต้องบอกว่าวันแรกเลยครับที่กลับมาเจอกับเชลซีตัวโอเดการ์ดก็สามารถสร้างสรรค์เกมรุกให้อาร์เซนอลนั้นออกนำเชลซีไปก่อนนะจากประตูที่เขายกข้ามแผงกองหลังให้กับกาเบรียลมาร์ติเนลลี่ครับเสียดายที่มันจบลงด้วยผลเสมอนะแต่ก็ถือว่าเนี่ยมันเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วพอแกกลับมาปุ๊บทีมมันกระตือรือร้นทีมมันมีรอยยิ้มมันมีความกล้าเล่นกล้าลองของนักเตะทุกคนมันดูมีสีสันมีชีวิตชีวากันหมดครับหลังจากนั้นเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ใครหลายคนก็รู้สึกว่าโอ้เจอกับฟอเรสต์ไม่ใช่เรื่องง่ายครับนี่คือทีมเดียวในพรีเมียร์ลีกที่ยัดเยียดความปราชัยให้กับลิเวอร์พูลได้แต่ถ้าว่าอาร์เซนอลครับที่มีกัปตันมาร์ตินโอเดการ์ดลงสนามเอาชนะฟอเรสต์ไปแบบขาดลอย3-0 บางคนใช้คำว่า outclass กันเลยทีเดียวแบบนั้นเลยนะโดยโอเดการ์ดครับเป็นคนจ่ายประตูเปิดเลิกเบิกร่องให้กับทีมปืนใหญ่ครับให้กับบุกโยซาก้าลากเข้าไปยิงนะตั้งแต่นาทีที่15ก่อนที่จะคว้าชัยชนะไปแบบใช้คำว่าสบายเท้าก็ได้เจอสปอร์ติ้งลิสบอนครับทีมที่ถล่มแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับกลับกันครับกลายเป็นอาร์เซนอลที่ถล่มสปอร์ติ้งลิสบอน ไปขาดลอยอีกนัดหนึ่ง5-1 โอเดการ์ดเนี่ยโดนเตะแล้วก็ทีมได้จุดโทษก็ถือว่าเป็นแอสซิสต์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้เช่นกัน นัดต่อมาเจอเวสต์แฮมยูไนเต็ดครับเขาเป็นคนยิงประตู 3-0 ซึ่งประตู 3-0 เนี่ยมันทำให้ทีมยืนยันแล้วครับว่าชนะแน่นอนนะเป็นการคว้าชัยชนะต่อเวสต์แฮมยูไนเต็ดในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาเรียกว่าช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมาครับความสำคัญของอาร์เตต้าที่มีต่ออาร์เซนอลนั้นมันถูกเปรียบเทียบว่าไม่ได้สำคัญเท่ากับมาร์ตินโอเดการ์ดด้วยซ้ำเพราะว่ามีช่วงเวลาที่ทีมต้องฝากความหวังไว้กับบูกาโยซาก้าเขาบอกว่าอาร์เตต้าไม่ได้ทำอะไรครับนั่นคือความสามารถของซาก้าพอซาก้าโดนจับทางได้ไม่มีการแก้เกมไม่มีการเปลี่ยนให้ทีมมันดีขึ้น โดนหนักเลยนะอาร์เตต้านะมีคนถูกชมก็มีคนถูกวิจารณ์ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยมีความสำคัญมากกว่าอาร์เตต้าผู้มีแนวคิดเดิมๆนี่เพราะว่าแฟนบอลเริ่มรู้สึกว่าที่ทีมมันเป็นอย่างนี้ได้เพราะโอเดการ์ดมากกว่าอาร์เตต้าซะอีกแต่จุดนี้ผมอยากให้เครดิตแกด้วยนะพอโอเดการ์ดกลับมาครับทีมมันก็ดีขึ้นในทุกพื้นที่ครับไม่ใช่เฉพาะเกมรุกเพราะโอเดการ์ดเนี่ย ก่อนที่จะเจ็บออกไปเขาเป็นผู้นำในการ pressing ครับการกดดันคู่แข่งคู่ต่อสู้ ช่วงหนึ่งที่เขาหายไปนะสื่อก็ออกมาบอกว่าตอนนี้อาร์เซนอลเหมือน ไม่มีใคร pressing เลยต่างคนต่างเล่นต่างคนต่าง press คนละทีคนละฉึกคนละฉากแต่พอโอเดการ์ดลงมาครับมันเหมือนจากการ press ที่ไหลติดติดขัดขัดครับตอนนี้ไหลลื่นเลยครับเหมือนกับคลื่นที่ซัดเข้าหาคู่ต่อสู้ไม่หยุดครับถ้าแย่งบอลไม่สำเร็จแย่งบอลกลับมาครองไม่ได้มันจะเหมือนคลื่นซัดเข้าหาคู่ต่อสู้ของฝ่ายตรงข้ามเลยทีเดียวเมื่อวันที่มีมาร์ตินโอเดการ์ดส่วนเกมรุกนั้นวูบวาบครับซาก้าที่มีโอเดการ์ดอยู่ข้างหลังดูมั่นใจขึ้นอีกระดับหนึ่งกล้าเล่นกล้าลุยมากกว่าตอนที่อยู่คนเดียวส่วนผู้เล่นคนอื่นๆนะครับในแนวรุกก็จะมีสมาธิกับเกมมากขึ้นเพราะมาร์ตินโอเดการ์ดเนี่ยอาจจะส่งบอลมาให้เมื่อไหร่ก็ได้ เมื่อไหร่ที่เขาเห็นโอกาสเขาจะแทงให้เพื่อนทันทีตรงนี้มันทำให้ทุกคนต้องกระตือรือร้นและอยู่ในเกมตลอดเวลา เรียกได้ว่าตั้งแต่กลับมาครับผลงานของทีมปืนใหญ่นั้นฟอร์มแบบแหมฟอร์มยิงกระจุยกระจายนะยิงใส่คู่แข่งไปแล้ว14ประตูหลังจากที่โอเดการ์ดกลับมาแค่เพียง4เกม แต้มในตารางพรีเมียร์ลีกตอนนี้ทีมอาร์เซนอลอาจจะตามหลังลิเวอร์พูลถึง9คะแนนครับแต่ต้องขออนุญาตครับหยิบยกคำพูดที่ว่าตราบใดที่สงครามยังไม่จบครับอย่าเพิ่งนับศพทหารเพราะเชื่อครับว่าทัพปืนใหญ่ที่ได้ขุนพลเอกกัปตันไวกิ้งผู้นี้กลับมาครับพวกเขาสามารถชนะได้ทุกสมรภูมิ เพื่อนๆพี่ๆสาวกปืนใหญ่คิดอย่างไรครับสำหรับความสำคัญของชายคนนี้ร่วมพูดคุยส่งความคิดเห็นครับคอมเมนต์เข้ามาคุยกับพวกเราชาว Sport Bar ได้เลยครับก่อนที่จะเข้ามาคุยกันต่อในไลฟ์คืนนี้ยาวๆ 1 ทุ่มครึ่งคลิปนี้ประมาณนี้ครับความสำคัญของกัปตันทีมปืนใหญ่อาร์เซนอล มาร์ตินโอเดการ์ดสวัสดีครับ